สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแตงโมอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แตงโมมีรถดีๆมารีวิวมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักนะคะ ให้ทุกคนรู้นะคะ คันนี้นะคะ เป็น Nissan Navara นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ คันนี้นะคะ วันนี้แตงโมอยู่ที่โรงเก็บรถโรงสามของเพชรยนต์นะคะ มีรถเลือกให้เลือกมากมายหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นรถตู้รถเก๋งรถกระบะ มีหมดครบเครื่องเลยนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีรถให้ท่านเลือกมากมายนะคะ ประมาณ สี่ร้อย คันได้นะคะ รถที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มาเราจะมารีวิวรถคันนี้นะคะ เป็น กระบะสี่ประตูนะคะ Nissan Navara นะคะ เป็นปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เจ็ดแสนเออ เลขไมล์ขออภัยค่ะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์น้อยๆแบบนี้นะคะ หายากนะคะ สีแดงด้วยนะคะ สีแดงแรงฤทธิ์เลยนะคะ คันนี้เนาะ ส่วนราคานะคะ ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แถมได้ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ เริ่มต้น สองจุดห้าเก้า เลยนะคะ คันนี้เนาะ คันนี้นะคะ เป็นป้ายทะเบียนนะคะ แปดกไก่ออ่าง สามศูนย์เก้าหนึ่ง นะคะ อ่า มาดูที่ด้านหน้ากันบ้างนะคะ ด้านหน้าตรงนี้จะเป็น เหมือนคล้ายๆรังผึ้งนะคะ ทุกคน หาเป็นขีดๆแบบนี้นะคะ เป็นช่องแบบนี้เนาะ ป้ายจะเป็นนิสสันนะคะ ป้ายโลโก้นิสสัน แบบนี้เลยนะคะ เป็นโครเมียมนะคะ ป้ายนะคะ เรามาดูที่ไฟนะคะ ไฟจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นไฟแถบไฟ แอล อี ดี เนาะ ไฟดูนะคะ สีไฟยังแบบ ใสๆเลยนะคะ โคมไฟตรงนี้นะคะ รถคันนี้นะคะ มาพร้อมไฟตัดหมอกทั้งสองข้างเลยนะคะ ข้างหน้าเนาะ นี่เนาะ เห็นไหมคะ ไฟจะ ไฟตากระจกยังใสๆอยู่เลยนะคะ มาพร้อมพร้อมไฟตัดหมอกเรียบร้อยแล้วนะคะ คันนี้นะคะที่แต่งมาเพิ่มก็คือตรงนี้เขาเรียกอะไรอะ อ่า อ่ะ คันนี้คือเอาตรงนี้แต่งมาเพิ่มนะคะ ล้อคันนี้นะคะจะได้เป็นล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กของนิสสันนะคะ Nissan Navara เนาะ เป็นเดิมแท้จากโรงงานนิสสันเลยนะคะ คันนี้นะคะ บอกเลยนะคะ คันนี้คือสวยมากๆเลยนะคะ เลยนะคะ ขอบล้อ สิบแปด นะคะ คันนี้เนาะ ได้มาเป็นล้อแม็กแบบนี้เลย แต่งมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ เป็นสีแดงดำนะคะ นี่แต่งลายมาแล้วเรียบร้อย ดูสวยงามนะคะ ดูเท่ไปเลย สำหรับสายซิ่งนะคะ เท่ เน้นใช้งานขนของได้แบบสบายๆเลยนะคะ คันนี้เนาะ เดี๋ยวเปิดดูข้างในกันบ้างนะคะ ที่จับนะคะ ที่จับจะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีแดง โอ้โห ดูสวยมากเลยคันนี้ทุกคน ข้างในพูดถึงนะคะ ข้างใน ดูนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกคน เป็นเบาะหนังแต่งมานะคะ อืม ตรงนี้เป็นผ้านะทุกคน ตรงนี้เป็นผ้าแต่เบาะหนังนะคะ ตรงนี้สีดำคือเบาะหนังนะคะ คันนี้นะคะ โอ้โห ฟิลคือกว้างมากเลยทุกคน ขึ้นมาเหมือนรถเก๋งเลยอะ ดูนะตรงนี้ยังใหม่ๆอยู่เลยนะทุกคน นี่ไมล์เจ็ดหมื่น คันนี้นะคะเสียบ ยู เอส บี ได้ฟังเพลงได้ ซี ดี แผ่นอ่า ดี วี ดี ได้นะคะ ทุกคนวิทยุได้หมดนะคะรถคันนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ นี่เลยเดิมๆโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะคะบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะรับประกันได้เลยนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ รถนะคะที่เพชรยนต์นำมาขายนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะคะ ไฟไหม้นะคะ รับประกันได้เลยนะคะ ไม่มีนะคะ บริษัทเพชรยนต์ของเราเป็นบริษัทชั้นนำระดับต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้เรื่องรถมือสองเนาะแล้วก็เพิ่มมาตรงนี้นะคะ ห้องผู้โดยสารก็จะมีแอร์เพิ่มมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ที่วางแก้วน้ำแบบนี้นะคะทำสะดวกสบายกับคนข้างหลัง มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เนาะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกมาให้เรียบร้อยนะคะเปิดปิดกระจกตรงนี้เลยที่จับตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมนะคะ นี่เลยนะคะ เรามาดู สวยๆเดิมๆงามๆแบบนี้เลยบอดี้เดิมทุกอย่างเดิมๆเลยนะคะคันนี้นะคะ นี่นะคะ ห้องผู้โดยสารคือกว้างมากทุกคนเหมือนรถเก๋งเลยทุกคน เอาอะไรมาไม่คุ้มก่อนกับราคาคันแบบนี้นะคะ มามาดูข้างหลังอันนี้ก็คือขอบล้อด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะคะจะเป็นไฟ ไฟนี้เป็นไฟหลอดไส้นะคะ ไฟหลอดไส้ด้านหลังเนาะ เดี๋ยวเอากุญแจออกมาก่อน การรถล็อก แต่งมาแล้วเรียบร้อยข้างหลังจะเป็นป้ายนิสสันนะคะ แล้วก็มีที่เหยียบขึ้นตรงนี้ใส่ไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดดูข้างหลังกันบ้าง โอ้ ข้างหลังนะคะ กว้างนะคะ สามารถใส่ของได้นะคะ สบายๆพ่อค้าแม่ค้านะคะ ที่กำลังมองหารถยนต์นะคะ รถกระบะไว้ใช้งานขนของนะคะ ไว้ขายของนะคะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ สภาพดีบอดี้เดิมไม่เคยชนหนัก ไม่เคยชนมาเลยคันนี้นะคะ ไม่เคยชน ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยไฟไหม้มาเลยนะคะ รถของเรานะคะ คัดมาเลยนะคะ เป็นรถคุณภาพเกรด เอ เนาะ นี่เลยล้อนะคะ เราจะเป็นล้อนิสสันเดิมแท้จากโรงงานบอดี้เดิมเลยนะคะ ทุกคน โครงสร้างเดิม เบาะไม่ช้ำนะทุกคน เบาะไม่ช้ำ รถไม่ช้ำนะคะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ หายากมากๆเลยนะคะ ทุกคนพูดถึงรถมือสองเนาะ อืม สวยๆแบบนี้เลย กระจกนะคะ ติดกระจกของนิสสันมาแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นกระจกแท้จากโรงงานเลยนะคะ มีตานิสสันเลยนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็รถคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวไปเปิดด้านหน้าให้ดูนะ แต่รถดูจะ คันใหญ่มากๆเลยทุกคน รถคันนี้ยกสูงด้วยนะคะ เป็นกระบะยกสูง เดี๋ยวเรามาเปิดห้องเครื่องดูบ้างนะคะ ห้องเครื่องเนาะ เรามาดูห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ทุกคน เครื่องก็จะแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้เลย เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ คันนี้เนาะ คันนี้เดิมๆเลยค่ะ มาเดิมๆ เดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะ โรงงานมายังไงคันนี้ก็ยังคงสภาพเดิมนะคะ บอดี้เดิมนะคะ แบตเตอรี่ยังใช้งานได้ปกตินะคะ แต่ทุกคนมั่นใจได้เลยนะคะ ออกรถจากบริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ มีบริการหลังการขายนะคะ แล้วก็เช็คทุกอย่างให้ก่อนลูกค้า ได้รถกลับบ้านอย่างแน่นอนนะคะ ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็น Nissan Navara นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ เลขไมล์ เจ็ดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ใครสนใจกระบะสายซิ่งไว้ขนของยกของนะคะ อ่า แม่พ่อค้าแม่ค้านะคะ ท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อแตงโมมาได้นะคะ ที่ ศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า แปด ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง นะคะ หรือเข้ามาหาที่ซอยเสรีไทย ซอย หกสิบแปดทับหนึ่ง หรือซอยเสรีไทย เจ็ดสิบ ได้นะคะ มาหาแตงโมได้นะคะ ก่อนจากกันแตงโมฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดติดตามแตงโมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ